อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปนะคะ เพราะมีข่าวจากอย.มาแจ้งให้ทราบ จากที่มีการโพสต์ว่าองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา เตรียมแบนน้ำยายืดผมตรง เพราะมีส่วนประกอบของสารฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารที่กระตุ้นโรคมะเร็งนั้น อย.ขอชี้แจงว่าประเทศไทยได้มีการประกาศให้สารฟอร์มาลดีไฮด์รวมถึงสารเมทิลีนไกลคอลซึ่งสามารถปลดปล่อยสารฟอร์มาลดีไฮด์ได้ เป็นสารห้ามใช้ในเครื่องสำอางมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ อย.ยังได้ตรวจสอบน้ำยายืดผมที่จดแจ้งแล้ว ไม่พบการใช้สารฟอร์มาลดีไฮด์และเมทิลีนไกลคอลเป็นส่วนผสม จึงขอแนะนำให้ผู้บริโภคซื้อเครื่องสำอางจากผู้ขายที่น่าเชื่อถือ มีหลักแหล่งแน่นอน ผลิตภัณฑ์ต้องมีฉลากภาษาไทย ระบุข้อความครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนด ได้แก่ เลขที่ใบรับจดแจ้ง ชื่อเครื่องสำอาง ชื่อทางการค้า ประเภทหรือชนิดของเครื่องสำอาง ชื่อของสารทุกชนิดที่ใช้เป็นส่วนผสม วิธีใช้ ชื่อที่ตั้งของผู้ผลิตหรือนำเข้า ปริมาณสุทธิ ครั้งที่ผลิต เดือนปีที่ผลิต เดือนปีที่หมดอายุ และคำเตือน และตรวจสอบข้อมูลให้มั่นใจว่าเป็นเครื่องสำอางที่จดแจ้งแล้วที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช หัวข้อตรวจสอบการอนุญาตผลิตภัณฑ์สุขภาพก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ หากใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากอย.ค่ะ